เชิญครับพี่น้องที่มีอาการปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นกระดูกคดกระดูกเคลื่อนไหล่ติด นิ้วล็อกมือชาเท้าชาคอบ่าไหล่ตึงออฟฟิศซินโดรมปวดเข่าเข่าเสื่อมเข่าบวมรองช้ำเจ็บฝ่าเท้ากล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทฉี่กระปิดกระปอยฉี่เรี่ยราดระบบประจำเดือนมีปัญหาสมรรถภาพทางเพศเสื่อมไปเจอกัน อาการเหล่านี้มันไม่ใช่โรคเป็นเป็นหายหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็น รักษาก็หายไม่รักษาก็หายนอนดิ้นไปดิ้นมาก็หายนอนพักฟื้นก็หาย แต่ถ้าจะตัดความรำคาญให้มันจบให้มันหายไปเลยก็คือเคาะนวดเหยียบสับจัด ดัดดึงเปิดทาง ให้เลือดลมไหลเวียนสะดวกโรคหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน อาการเหล่านี้ก็จะสลายละลายหายไป มันก็จะง่าย ถ้าเราเลือกเดินทางผิด งานจะงอกงานจะยาวกลายเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน แต่ถ้าเราเลือกทางเดินถูกมันจะสั้นลงเขาเรียกว่าโรคหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็จะสลายละลายหายไปด้วยความเมตตาแห่งความเอื้ออาทรก็ละลายด้วยหลักร้อยทำใจได้สบายๆเพราะมันไม่ได้แพงอะไร ลองไปพิสูจน์กันไหมครับ ขอเวลาสัก 15-45 นาที ถ้ามันใช่มันก็จบ ถ้ามันไม่ใช่เราก็หาทางเลือกใหม่ ไม่ต้องไปทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป ถ้ามันใช่มันต้องจบภายในเวลา 15-45 นาที ถ้ามันใช่มันก็เหมือนไขกุญแจเข้าบ้านคลิกเดียวคลิกเดียวจุดละ 5 นาที 3 นาที 5 นาที 3 นาที หรืออาการละ 5 นาที 3 นาที เป็นหลายจุดก็ใช้เวลามากหน่อย ถ้าเป็นน้อยๆก็ง่ายนิดเดียวครับ หลักสูตรตอกเส้นท่านไม่ต้องกังวลใจครับ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาถูกต้องตามกฎหมายทุกประการครับ รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักสูตรที่ 15 ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ